เปิดตัว RTX 3080 ไปแล้ว 3090 ไปแล้วนะครับ น่าประทับใจทั้งคู่เลยนะครับ ในเรื่องของความแรงนะครับ แต่ว่าถ้าพูดกันแค่เรื่องความคุ้มค่าเนี่ย RTX 3070 จะเป็นฮีโร่การ์ดนะครับ เพราะว่า NVIDIA เขาโปรโมทว่ามันแรงกว่า 2080 Ti ซึ่งเป็นการ์ดเรือธง gen ที่แล้วนะครับ ในขณะที่ราคาเนี่ยมันถูกกันเป็นเท่าตัวนะครับทำให้การ์ดรุ่นนี้เป็นการ์ดที่หลายๆ คนรอคอยเลย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรา
และวันนี้มันก็มาแล้วนะครับ ความเป็นจริงผมก็ได้ใช้มันมาสักพักใหญ่ๆแล้วแหละครับ เพียงแค่วันนี้เขาเพิ่งอนุญาตให้ผมเปิดเผยผล test ของมันนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันแต่ละส่วนไปเลยนะครับ ว่าไอตัว 3070 เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกกล่องของเขาเนี่ยมันก็มาในธีมที่คล้ายกับ 3080 หรือว่า 3090 นะครับ แต่ว่าจะบอกไว้ก่อนว่าเหมือนขนาดมันจะเล็กกว่ากันนิดนึงนะครับ ทั้งหมดนี้เป็น Founder Edition นะครับ Founder Edition คืออะไร มันคือการ์ดที่ทาง NVIDIA เนี่ยเขาออกแบบมาให้ควรจะเป็นมากที่สุดนะครับ พูดง่ายๆว่าถ้าคุณจะดูประสิทธิภาพที่เป็นกลางของ RTX 30 Series ให้ดูตัว Founder Edition นะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่า Founder เนี่ยไม่ใช่การ์ด reference นะครับ ต้องแยกกันนิดหนึ่งนะครับ เปิดกล่องมาก็จะมีไอตัวการ์ดตัวนี้อยู่ ซึ่งผมหยิบมาแล้วนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าอันนี้มันจะมีในส่วนของพวกคู่มืออะไรต่างๆนะครับ แล้วก็จะเห็นว่ามันมีสายแปลงที่ต้องแปลงจากสายธรรมดามาเป็นไอหัว 12 pin เนี่ย ตัวนี้นะครับมันไม่ได้กินไฟโหดร้ายเหมือน 3080 3090 นะครับ หัวแปลงเลยก็แค่ใช้แค่อันเดียวนะครับ เป็น 8 pin 1 หัวกับ 12 pin อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อย่างนี้ผมว่ามันไม่ work อ่ะ คือถ้าคุณจะโอเคเอา 2 หัวรวมมาเป็นหัวเดียว เพื่อให้การจัดสายไฟมันง่ายขึ้นเข้าใจนะครับ แต่ว่าคือไอ้8 pin นี่มันก็หัวเดียวอยู่แล้วอ่ะ คุณจะมาเปลี่ยนเป็นหัวเดียว 12 pin ทำไม กลายเป็นว่าต้องมาใช้สายให้มันเกะกะหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำแต่ก็เหมือนว่า NVIDIA เขาพยายามเนาะพยายามผลักดันให้หัว power connector เนี้ยมันจะเป็นมาตรฐานใหม่ในอนาคตผู้ผลิต power supply เขาจะได้ผลิตตามจะได้เลิกใช้ไอ้หัวแปลงนี้สักทีนะครับ แต่เหมือนว่า พวกการ์ด AIB หรือการ์ดแบรนด์ต่างๆเนี่ยเขาก็ไม่เอาด้วยนะครับเขายังใช้ไอ้หัว 8 pin แบบเดิมๆอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วผมว่าไอ้หัวเนี้ยตอนนี้มันยังไม่ค่อยมีอนาคตสักเท่าไหร่ ส่วนหน้าตาและธีมของตัวการ์ดเนี่ยมันประมาณเดิมนะครับ 3080 Founders Edition เป็นยังไง 3070 ก็เป็นอย่างนั้นนะครับธีมยังคงเป็นสีเงินเงินตัดกับสีดำเหมือนเดิม เพียงแค่พัดลมเนี่ยมันย้ายมาอยู่ด้านเดียวเป็นแบบเป่าอัดเหมือนกับพวกการ์ดจอทั่วไปเท่านั้นเองนะครับพัดลมที่ใช้เนี่ยยังคงเป็น Axial Tex Fan เหมือนเดิมนะครับก็คือเป็นพัดลมที่กรอบๆเขาเนี่ยมีการเชื่อมติดมาทั้งหมดนะครับการคุมทิศทางลมก็ทำได้ดีกว่าพัดลมธรรมดานะครับไอ้แบบเนี้ยเดี๋ยวนี้การ์ดจอรุ่นใหม่ๆเขาก็มาใช้กันมากขึ้น เพราะว่าอย่างแรกรอบไม่ต้องจัดมากลมมันแรงแล้วก็เสียงมันไม่ได้ดังเท่าไหร่นะครับส่วนความยาวของตัวการ์ดเนี่ยมันจะสั้นลงนะครับตัวนี้อยู่ที่ 24 เซนติเมตรนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคุณสามารถใส่กับ เคสได้ทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเคสแบบ mid tower ทั่วไปก็ตามนะครับในขณะที่พวก 3080 3090 บางตัวเนี่ยมันใหญ่เกิน จะว่าไปแล้วเนี่ยถึงแม้ตัวการ์ดมันจะ 24 เซนนะครับแต่ความเป็นจริงแล้วคุณจะเห็นว่า PCB เนี่ยมันมีอยู่แค่ตรงบริเวณนี้เท่านั้นนะครับเพราะว่าไอ้พัดลมตัวหน้าเนี่ยเป่านะครับเป่าผ่าน sink ก็จริง แต่ว่ามันจะระบายความร้อนออกทางด้านหลังของตัวการ์ดเลยบริเวณนี้เป็นพื้นที่โบๆนะครับไม่มี PCB บังมาแต่อย่างใด Backplate เองก็สวยงามนะครับ เป็นโลหะทั้งดุ้นนะครับ ตรงนี้มีคำว่า RTX 3070 นะครับ ซึ่งยิงเป็นเลเซอร์สกรีนเข้าไปเลยนะครับ เป็นแบบเป็น texture ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วไม่มีทางลอกนะครับ ส่วนตรงนี้จะสกรีนมาเป็นลายเป็น texture แบบเวลาคุณจับจะรู้สึกแบบขรุขระหน่อยอะ อย่างเงี้ยลองฟังเสียงดูนะครับ อันนี้มันก็สวยดีนะ แต่ผมมองว่าถ้าคุณวางอยู่ในเคสนานๆแล้วเนี่ย เวลามีฝุ่นมันจะทำความสะอาดยากหน่อย ส่วนงานประกอบโดยรวมผมว่าการ์ด Founder Edition เขาเป็นที่ 1 อยู่แล้วนะครับ ดีกว่าการ์ด AIB ทุกเจ้านะครับ ทุกจุดประกอบมันแน่นไม่มีออดแอดไม่มีจุดไหนให้อ้าเลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเขาไม่ได้ออกแบบมาให้คุณแกะการ์ดนะครับน็อตแต่ละตัวเนี่ยเป็นหัวดาวหมดเลยนะครับ ไม่ใช่หัวที่สามารถใช้ไขควงทั่วๆไปแกะได้นะครับ และต่อให้คุณแกะได้ผมก็ไม่รับประกันนะว่าแกะแล้วจะประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะฮะ มาดูด้านข้างตัวการ์ดบ้างนะครับ จะเห็นว่าการกินพื้นที่เนี่ยมันก็2สล็อตมาตรฐานนะครับ แบบพอดีพอดีเลยด้วยไม่ได้เกินแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะเว้นไว้อีกสักสล็อตหนึ่งเพื่อให้มันหายใจอะไรอย่างนี้นะครับ โดยรวมของตัว Heatsink เนี่ยด้านข้างคุณจะเห็นว่ามันมีพวกแผ่นฟินอะไรโผล่ออกมาตามเหมือนกับสไตล์ของตัว 3080 นั่นแหละ สุดท้ายแล้วนะครับ ด้านหลังจะเห็นว่ามี I/O อยู่นะครับ DisplayPort 3 และก็ HDMI 1 ทั้งหมดนี้เป็น gen ล่าสุดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ต้องกลัวอนาคตใช้ได้อีกยาวไกล แต่ก่อนจะไปดูผลการทดสอบกันเนี่ยต้องบอกนิดนึงนะครับว่าตอนที่ผมถ่ายเนี่ยมันนานแล้วนะครับ ผมถ่ายตั้งแต่กลางเดือน 10 นะครับก่อนที่การ์ดตัวนี้จะให้เปิดผลอย่างเป็นทางการนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว driver ที่ใช้นี้ไม่ใช่ driver Official ไม่สามารถหาโหลดได้ผ่านหน้าเว็บ NVIDIA นะครับผลคะแนนอาจจะไม่ถูกต้อง 100% เพราะฉะนั้นแล้วคุณดูไว้คร่าวๆพอนะครับ แต่ผมบอกไว้ประมาณว่า 95% ละกันจากประสบการณ์ที่ผ่านมา เครื่องที่ทดสอบเนี่ยมันก็สเปคเดิมๆเลยนะครับ เหมือนกับตอนที่ test 3080 3090 นะครับ CPU เป็น Core i9 1090K Mainboard เป็น ROG Maximus 12 Extreme แล้วก็ RAM เป็น G-Skill Trident Z RGB นะครับ ตัวนี้จะ 16 GB นะ 8 GB 2 แถว bus ที่ประมาณ 4,000 เปิด GPU Z ขึ้นมานะครับ เวอร์ชันที่ใช้คือ 2.35 นะครับ อันนี้โหลดจากหน้าเว็บของ Tech Power Up เอง ก่อนการ์ดเปิดตัวก็สามารถแสดงรายละเอียดของตัวการ์ดได้อย่างครบถ้วนแล้วนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ จะเห็นว่าตัว GPU เนี่ยเป็น GA 104 นะครับ Ampere นะฮะ เทคโนโลยี 8 นาโนเมตรนะครับ Sub Vendor เป็น NVIDIA ถูกต้องเพราะว่าเป็นการ์ด Founder Edition นะครับ ส่วน Shader เนี่ยจะมีมาที่ 5,888 หน่วยนะครับ เอาจริงๆมันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เมื่อเทียบกับ 3090 แต่เทียบกับการ์ด gen ที่แล้ว อันนี้มันก็เยอะพอสมควรแล้วนะครับ Memory Type เนี่ยเป็น GDDR6 จากทาง Samsung นะครับ ขนาด8 กิกในขณะที่ค่า clock เนี่ยอยู่ที่ 1,500 และ Boost ที่ 1,725 ส่วน Mem ที่ 1,750 ครับ อันแรกเลยนะครับ โปรแกรมหากินก็คือ 3D Mark นะครับ Time Spy 12937 Port Royal เป็น Real Time Ray Tracing นะครับทำให้ที่ 8,116 Fire Strike Extreme DX11 2K นะครับ 15,678 แล้วก็ Fire Strike ธรรมดา 25,277 เห็นคะแนนแบบนี้นะครับ มองแล้วระดับ 2K กับ Full HD เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องสบายๆนะครับ DX12 ก็เช่นเดียวกัน ในขณะเดียวกันนะครับ 3D Mark เขาก็มีฟีเจอร์ที่เรียกว่า DLSS Feature Test นะครับ Deep Learning Super Sampling ตรงนี้หน้าที่ของมันเลยก็คือมันจะใช้ระบบ AI ในการช่วยประมวลผลเพิ่ม frame rate ในกรณีที่คุณปรับ Resolution สูงๆนะครับ ถ้าเกมมีฟีเจอร์นี้ผมแนะนำว่าควรจะเปิดไว้ มันทำให้เกมลื่นกว่านะครับ การ์ดรุ่นใหม่นี้มี DLSS เป็น generation ที่ 2 แล้วด้วยเช่นเดียวกัน ผล test นะครับ 2K นะ DLSS ปิดนะครับ 37.3 แต่ถ้าเปิดเนี่ยพุ่งไปถึง 91.5 นะครับ และ 4K นะครับ ปิดอยู่ที่ 17.68 เล่นไม่ได้ แต่พอเปิดแล้วเนี่ยขึ้นไปที่ 48.31 เลยนะครับ เรียกได้ว่า DLSS 2.0 ประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน 4K จากที่เล่นไม่ได้ ก็เรียกได้ว่าเล่นปลอเลย benchmark ของตัวเกมบ้างนะครับ อันแรกเป็นเกม Wolfenstein Youngblood นะครับ เกมนี้ NVIDIA เขาก็โปรโมทเหลือเกิน ชูโรงมาเหลือเกินนะครับ เพราะว่ามันรองรับฟีเจอร์ใหม่ๆของทาง NVIDIA เขานะครับ จริงๆ อันนี้มันก็เปิดตัวมาตั้งแต่ของ gen ที่แล้วแล้ว แต่เขาก็ยังเอามา test benchmark กันอยู่นะครับ ผมปรับสุดทุกอย่างนะก็คือ Max อะทางด้าน Full HD นะครับทำฉาก Riverside ได้ที่ 189 แล้วก็ Lab X ที่ 149 นะครับ เหลือเฟือนะครับ ส่วน 4K นะครับ เฟรมตกลงมาบ้างแต่ว่ายังลื่นๆอยู่นะครับ Riverside 115 Lab X 120 ครับ เกมถัดมาจะเป็นเกม Red Dead Redemption 2 นะครับ อันนี้ปรับสุดทุกอย่างต้องบอกไว้ก่อนว่ากินสเปคโหดนะครับ เกมนี้โหดทั้ง CPU โหดทั้งการ์ดจอทั้ง Memory และ Storage เลยนะครับ ตัวนี้ Full HD ทำได้ที่ 96.1 เฟรม เหลือเฟือนะครับ 4K ก็เหลือเฟือเช่นกันนะครับ 50.8 เฟรม ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ 4K 60 เฟรมแบบลื่นๆ ก็ตามนะครับ แต่ผมถามคุณก่อนว่าคุณคิดว่า 50 เฟรมนี้มันกระตุกไหมนะครับ ถ้าถามผมนะ ผมบอกได้เลยว่า <laughs> มันไม่กระตุกนะครับ บางทีถ้าคุณไม่นั่งส่องไอตัว frame rate จริง ๆ แล้วเนี่ย มันแทบจะไม่ต่างกับ 60 เฟรมเลยด้วยซ้ำ ถัดมาเป็น Shadow of the Tomb Raider นะครับ อันนี้ก็คู่หูคู่บุญของ NVIDIA RTX เหมือนกันนะครับ ตั้งแต่ RTX 2000 หรือว่า RTX 20 Series แล้วเราก็test เกมนี้มาตลอดนะครับ เพราะว่าอย่างแรกมันมี Real Time Ray Tracing มี RTX นะครับ แล้วก็มี DLSS เช่นเดียวกันนะครับ Full HD นะครับ ปรับสุดทุกอย่างนะ ตัวนี้ทำให้ที่ 109 นะครับ แล้วก็ 4K ได้ประมาณที่ 51 นะครับ โดยรวมแล้วก็ไม่ถึง 60 แต่ก็ลื่นไหลไม่กระตุกเช่นเดียวกันนั่นแหละ สุดท้ายแล้วเรามาลอง benchmark 2 อันนะครับ เป็น benchmark ที่ทาง NVIDIA เขาใช้ในการโปรโมท Product อะไรต่างๆก็เลยนะครับ ก็คือ Boundary Benchmark นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมปรับ DLSS ไว้ที่ฝั่ง Quality แล้วก็ Detail ไว้ที่ฝั่งแบบค่อนข้างภาพสวยมากกว่า performance นะครับ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะเน้นไปทางภาพสวยนะครับ Full HD ยังคงทำได้ที่ 80 เฟรม แล้วก็ 4K ทำได้ที่ 26.2 เฟรมนะครับ ต่อมาเป็น Bright Memory Infinite Benchmark นะครับ ก็เป็น benchmark จากทาง NVIDIA ที่ใช้โชว์ประสิทธิภาพและฟีเจอร์ของการ์ดรุ่นใหม่เช่นเดียวกันนะครับ สุดทุกอย่างนะครับ Full HD 81 กับ 4K ที่ 28 เฟรมนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกไว้ก่อนว่าไอ้ benchmark 2 อันหลังเนี่ย เราจะเห็นผลที่ค่อนข้างชัดเจนพอสมควรนะครับว่า 3080 และ 3090 สามารถเล่น 4K ได้สบายๆ แต่ว่า 3070 เนี่ยมันจะเล่นไม่ไหว ในขณะที่พวกเกมทั้งหลายเนี่ยประสิทธิภาพมันไม่ได้แตกต่างอะไรถึงขั้นที่จะเล่นไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณไม่ได้สนใจเรื่อง benchmark สนใจแค่ไอ้เรื่องประสิทธิภาพในการเล่นเกมอย่างเดียวเนี่ย 3070 เนี่ยไม่ทำให้คุณผิดหวังอย่างแน่นอน ทีนี้มามองในเรื่องของอุณหภูมิและการกินไฟบ้างนะครับ ตัวนี้ไม่มีพัดลมหยุดหมุนนะ เพราะฉะนั้นแล้วมันจะหมุนรอบเอื่อยๆที่ประมาณพันต้นๆ ตลอดเวลาเสียงไม่ดังนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ช่วง idle ได้ประมาณ 35 องศาเซลเซียส และกด full load ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที รอบพัดลมก็พุ่งขึ้นไปจริงนะครับ แต่ว่าเสียงก็ยังคงไม่ได้ยินเหมือนเดิมนะครับ full load ประมาณ 71 องศาเซลเซียสนะครับ ตัวนี้ความรู้สึกของการ์ดเนี่ยมันยังคล้ายๆกับตัว 3080 Founders Edition ก็คือมันมีลมร้อนที่วูบออกมารอบตัวการ์ดอยู่พอสมควรนะครับ แต่มันไม่ได้ร้อนเท่าตัวนั้นนะครับ ตัวนี้ยังคงพอสัมผัสได้นะครับ ไม่ได้เป็นเตาอบขนาดนั้น แต่ถามว่าดีไซน์แบบนี้ของ NVIDIA เนี่ยมันเย็นเท่าพวกการ์ด AIB อะไรไหม ผมตอบไปเลยนะครับว่าไม่ถึงแม้ว่ามันจะสวยและปิดมิดแน่นหนาก็ตาม สุดท้ายคือการกินไฟเลยนะครับ การกินไฟนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญเพราะว่าการ์ดจอรุ่นใหม่เนี่ย efficiency มันก็ต้องดีกว่าตัวเก่านะครับ Idle ทั้ง System เราอยู่ที่ 65 วัตต์ แต่พอเรากด Full Load เฉพาะการ์ดจอตัวนี้จะขึ้นไปที่ประมาณ 345 วัตต์นะครับ มันสำหรับการ์ดตระกูลที่มันเป็นเลข 70 ลงท้าย ก็ถือว่าไม่ได้ประหยัดไฟเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าคุณมองโดยรวม 345 วัตต์แล้วเนี่ย power supply เนี่ย 500 กว่าวัตต์ 600 วัตต์ ในขณะที่มี 80 plus ดีผมว่ามันก็ไหวนะครับอ้อแต่อย่าลืมนะว่าอันนี้ full load เฉพาะการ์ดจอ ถ้า full load CPU เข้าไปด้วยก็ลองไปดูแล้วกันว่าคุณใช้ CPU รุ่นไหน แล้วก็บวกลบคูณหารเข้าไป ด้วยราคาเปิดตัวแค่ 499 เหรียญเนี่ย กับความแรงที่มันแรงเท่าการ์ดพันเหรียญของ gen ที่แล้วเนี่ย บอกได้เลยว่าน่าประทับใจมากนะครับ ผู้ที่จะใช้การ์ดตัวนี้มันไหวหมดเลยนะครับ จะ 4K ก็ได้นะครับ จะ 2K ก็ดีหรือว่า Full HD เนี่ยลื่นสุดๆเลยนะครับ เพียงแค่ถ้าคุณอยากได้ประสบการณ์ 4K 60 อะไรเนี่ย ตัวนี้อาจจะยังให้ไม่ได้ แต่ถามว่าเล่น 4K ได้ไหม ตอบได้เลยว่าได้แบบปรับสุด เพียงแค่อาจจะยังไม่ถึง 60 เท่านั้นนะครับ ตัวนี้ถ้าให้เลือกเลยนะ งบประมาณที่คุ้มค่าที่สุดเนี่ย เมื่อเทียบกับ 3080 3090 แล้ว ตัวนี้เรียกได้ว่าน่าโดนกว่ามากเลยนะครับ ใครที่งบประมาณไม่ได้สูงถึงขั้นการ์ด High End เดี๋ยวนี้คุณก็สามารถเล่น 4K ได้แบบสบายแล้วด้วย RTX 3070 ตัวนี้ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าการ์ดตัวนี้มันเป็น Founder Edition นะครับ การ์ดที่คุณซื้อจริงที่เป็นพวกการ์ดแบรนด์ต่างๆเนี่ยประสิทธิภาพอาจจะใกล้เคียงนี้นะครับ แต่ตัว Heat Sink เนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันบางทีอาจจะเย็นกว่านี้ หรือว่าอาจจะร้อนกว่านี้นะครับ แต่สำหรับตัวนี้ 3070 Founder Edition เองผมมองว่าเป็นการ์ดที่ควรจะดูไว้เป็นมาตรฐานกลาง ถ้าคุณจะซื้อการ์ดตัวอื่น คุณก็สามารถเอามาเปรียบเทียบว่ามันดีกว่าหรือด้อยกว่า Founder Edition นั่นเอง